<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อเข้ามาใหม่อีกสองชุดนะคะ ชุดนี้เป็น Fortuner ขอบสิบแปดนะคะ อีกชุดหนึ่งเป็นออฟโรดสายลุยขอบสิบหกลายดอกไม้นะคะ Fortuner ขอบสิบแปดนะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone สองห้าห้า หกสิบ สิบแปดนะคะ นี่เป็นเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ยางดอกหนามากๆเลยนะคะ อืม นี่ ยางดอกหนามากๆเลยทั้งสี่เส้นเลย ไม่มีเบียดนะคะ สวยมากๆเลยชุดนี้เป็นยางปลายปีสิบเจ็ดนะคะ แต่ว่าดอกหนามาก เอาไปใช้งานได้อีก นานเลยนะคะ ชุดนี้นี่ ไม่แตกไม่ร้าวสวยมากๆเลยยาง Bridgestone นี่ทั้งสี่เส้น ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ อีกชุดหนึ่งเป็นออฟโรดขอบสิบหกนะคะ ลายดอกไม้นะคะ ชุดนี้กว้าง แปดจุดห้า ออฟศูนย์นะคะ มาพร้อมยางฮันกุ๊ก สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะคะ นี่ยางปลายปี ยี่สิบเอ็ดนะคะ ชุดนี้นะคะ อืม นี่ ดอกยางหนามากๆเหมือนกันเลย ทั้งสี่เส้นเลย นี่ เอาไปใช้งานได้อีกนานๆเลย เป็นยางปลายปี ยี่สิบเอ็ดนะคะ สวยๆ เดิมๆ สวยๆ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ สามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางคลองทีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด เบอร์นี้ได้เลยนะคะ นี่ นี่ เดิมๆ สวยๆ เลยค่ะ นี่ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อสวยยางสวยนะคะ ดอกหนาๆนะคะ นี่ชุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่ ล้อสวยยางสวยไม่มีเบียดนะคะ นี่ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สวยมากๆเลย นี่ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ มีหลายชุดให้เลือกเลยค่ะ นี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ตู้